อ่านะครับแดงเจอกับเหลืองนะครับ ไอ้ไอ้ไม่ใช่แดงสิฟ้าเจอกับเหลือง เหลืองได้บอล คืนหลังมาครับ จ่ายบอลมาเอี่ยม เอี่ยมจ่ายมาเพื่อนโอนแหม จับบึ้ดไปนิดนึง บอลมาที่วัด บอลอยู่ที่ F F จ่ายมา แหมยังได้อยู่นะครับเอี่ยมเคลียร์มาเลย บอลออกหลัง บอลอยู่ที่ F แชมป์ครับ เอาละครับโดนบี้นะครับ วัดครับวัดไปครับได้ไหมอ่าได้อยู่โดนตัดครับโดนไหม ล็อกหลบยิงเลยครับโอ้โห ตั้งแต่ของสีฟ้า F ใจบอล F มองเพื่อนครับ แม่เพื่อนยังไม่วิ่งหาช่องครับจ่ายค่อนข้างยากอ้าวจ่ายมาสวยครับ บอลมาที่มาโอ้โหพลาดไปเองครับ บอลมาที่เอี่ยม เอี่ยมใจมา มองเพื่อนโอ้โหโดนโดนบีบนะครับ จ่ายไม่ได้ อ้าวเอาละครับแชมป์โอกาส แหม วัดครับ วัดคืนหลังมาโดนตัดโอ้ไม่โดนตัดโดนตัดครับไม่โดนครับ จ่ายมา อ้าวแล้วครับอ้ามยิง ค่อยๆตั้งเกมมันขึ้นมานะครับ เยี่ยมได้บอล จ่ายออกมาปีกซ้าย จ่ายมาโอ้จับบอลยาวไปนิดนึงโดนตัดไหมแม่แก้ไขได้ มาคัดองครับ จ่ายให้เพื่อน จะคืนหรือจะยิงโอ้โหจ่ายติดครับ บอลมาที่แชมป์ แหมเอาบอลลงเมื่อกี้จ่ายดีนะครับอ้าวครับงัดครับแชมป์แชมป์ทำอะไรได้โอ้พลาดไปเองครับ อ่าบอลยังเป็นทองสีฟ้าอยู่ เอกบังแคครับเอกบังแคบอกให้เพื่อนไปข้างหน้า จะโยนไหม โยนนะครับ แหม ไม่มีอะไรครับลูกนี้ยังตั้งเกมกันไม่ได้
ขาวฟ้าใช่ไหม ขาวฟ้าก็แดงฟ้า แดงฟ้า
บอลมาที่อาร์ม โดนบี้ครับอาแล้วครับพลาด อ่าวิ่งกันซ้ายขวาเลยอืม มาแล้วครับสีเหลืองค่อยๆขึ้นมา ยิงไหมไม่ไม่มีโอกาสได้ยิงครับจะจ่ายเพื่อนจ่ายติด จ่ายมา โอ้โหเข้าเร็วนะครับ เอาละครับอาร์มไปแล้วหลุดโอ้โหเกือบหลุด อามองเพื่อนครับ บอลมาที่แชมป์ บอลกลับมาที่อาร์ม อ่าคืนมาครับเอาแล้วครับจับบอลยาวไปนิดนึงแก้ตัวได้ บอลมาที่วัดวัดวัดจะจ่ายติดเอี่ยม เอจะโยนให้แชมป์นะครับ สีฟ้าได้แต่มุม โยนมาติดโอ้โหเกือบได้นะครับ ลูกตั้งแต่จากกรอของสีเหลือง อ่าไม่ใช่ครับแต่มุมนะครับ แชมป์แต่มุม โยนมาไม่มีอะไรครับ อาร์มจะเล่นเร็วนะครับไม่ตรงเพื่อน เตะจากประตูอ้าวจ่ายไม่ดีครับสีฟ้าครับบุกต่อ จ่ายมาแชมป์โอ้โห นำหน้าไปเยอะ มาคัดโองครับ จ่ายมาครับ เอี่ยมได้บอลยิงเลยนะครับยิงเร็วไม่มีอะไรครับลูกนี้ แม่เกมยังตื้อๆตันๆกันนะครับ F F F คืนบอลคืนหลังมาเอฟแค่เตะมาเอาละครับแชมป์หลุดไหม เอาเอาเอาพันทั้งพันขานิดหน่อย แชมป์ยังบี้อยู่อ่ะแก้ตัวมาได้ครับโก จ่ายมา สีฟ้ายังบุกต่อครับ บอลมาที่วัด